สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินกันดีไหมครับ ครับ วันนี้เนี่ยครับหมออยากมาพูดถึงการให้ยาปฏิชีวนะในสัตว์เลี้ยง วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะครับ แล้วก็ฝนตกหนัก รถติดมาก คุณหมอต้องมาทำธุระข้างนอก แล้วก็กลับไปไลฟ์ที่เดิมไม่ทันอีกแล้วนะครับ ก็เลยต้องมาไลฟ์นอกสถานที่นะครับ ไลฟ์นอกสถานที่อีกแล้ว แต่ก็คิดว่าน่าจะทำได้ดีครั้งนี้เสียงน่าจะดีกว่าครั้งที่แล้วนะครับ เพราะว่าเปิดเสียงให้ดังกระหึ่มไปเลย ครั้งที่แล้วเสียงเบาไปเนาะ ใครมีอะไรอยากจะถามก็ทิ้งมาถามในข้อความได้นะครับ แต่ว่าวันนี้อยากมาพูดเรื่องการใช้ยาปฏิชีวนะในสัตว์เลี้ยง อันนี้มันเป็นความเข้าใจผิดของคนส่วนใหญ่ครับว่า ยาแก้อักเสบกับยาปฏิชีวนะเนี้ยคือตัวเดียวกันไหม แต่จริงๆเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย ก็คือยาปฏิชีวนะในสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็คือในกลุ่มพวกยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แต่ว่ายาแก้อักเสบที่เป็นแก้อักเสบจริงๆเนี่ยแก้อักเสบมันต้องคำว่าอักเสบมันคืออาการปวดบวมแดงร้อนอักเสบประมาณนี้เสียหน้าที่ไปมันคืออาการแบบเจ็บป่วยแดง แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับการฆ่าเชื้อ แต่ว่าณตอนนี้มันเขาได้ค่อนข้างให้ข้อมูลได้อย่างดีแล้วระหว่างยาปฏิชีวนะกับยาแก้อักเสบว่ามันคืออะไรและมันแตกต่างกันยังไง แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าการให้ยาปฏิชีวนะในสัตว์เลี้ยงเนี่ยจำเป็นแค่ไหน แล้วก็หมอที่รักษาสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเขาได้เลือกยาปฏิชีวนะที่ดีเพียงพอแล้วหรือยัง คือตามปกติแล้วนะครับ คือการกลุ่มอาการติดเชื้อเนี่ยเอางี้ว่าเรียกว่าส่วนใหญ่สมมุติว่าเป็นเกี่ยวกับปอดติดเชื้อ ติดเชื้อทางเดินอาหาร หรือไม่ก็ติดเชื้อทางผิวหนัง หรือว่าอาจจะเป็นเชื้อที่เป็นสารคัดหลั่งออกมาจากร่างกาย เช่นจากมดลูก หรือว่าจากอะไรก็ได้ คือจะบอกว่ามันค่อนข้างแตกต่างกันในแต่ละประเภท แต่ว่าทุกครั้งอาจจะไม่ใช่การติดเชื้อเชื้อเดียวกันก็ได้ หรือว่าเป็นการติดเชื้อตัวเดิม แต่ว่าอาจจะไม่เซนส์ก็คือไม่ไวต่อการให้ยาปฏิชีวนะในครั้งนี้หรือครั้งหน้าอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ คือทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่หลากหลายมาก แต่ว่าถ้าเราสมมุติว่าในสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยคือมีแผลมีหนอง แล้วก็สัตวแพทย์ได้ให้ยาไปแล้ว แต่ว่าไม่ชัวร์เลยว่ายาปฏิชีวนะที่ให้เนี่ยมันถูกต้องไหม มันจะมีวิธีที่อาจจะต้องเสียตังค์แล้วต้องรอผลยาวนานก็คือเอาเชื้อไปเพาะ จะบอกว่าเราสามารถไปเพาะได้ทุกอย่างเลยเช่นท้องเสียแล้วเอาอุจจาระไปเพาะก็ได้ เราสามารถเอา สมมุติถ้าตัวนี้เป็นหวัดมาก เราสามารถเอาอุปกรณ์คล้ายๆกับที่เราตรวจโควิดกันในโพรงจมูกเนี้ยในสัตว์เลี้ยงอ่ะเราก็สามารถไปตรวจได้เหมือนกันว่าอันนี้เป็นเชื้ออะไรเพราะว่าถ้าปกติแล้วในการให้ยาทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่มักจะหายถูกไหมครับ แต่ถ้าไม่หายเนี่ยมันต้องมีอะไรผิดปกติเช่นมันอาจจะเป็นเพราะว่าไม่เชื้อตัวนี้ไม่ไวต่อการใช้ยาปฏิชีวนะตัวนี้ หมายความว่าเราก็คือใช้ฟรี ก็คือใช้ไปแล้วเนี้ยแล้วก็สัตว์ไม่ดีขึ้นเนื่องมาจากว่ามันไม่ได้ไวต่อเชื้อแล้วการทำ sensitivity test ก็คือการที่เอาเชื้อตัวนี้ไปเพาะ แล้วเวลาเขาส่งแลบเนี่ยมาต้องมีเวลาที่ไปเพาะเชื้อเขาก็จะ ส่วนใหญ่เขาจะเวลาเขาไปตรวจแลบเนี่ยมันเขาจะเอาคล้ายๆแบบว่าบัตรอาก้าหรือว่าเป็นกลุ่มของน้ำยาเลี้ยงเชื้อเนี่ยแล้วก็เชื้อที่เราอ่ะไปแตะมาแล้วมันจะอยู่ในแท่งประมาณเนี้ยเขาก็ไปถูถู ถูถูใน บัตรอาก้าในกลุ่มที่เขาเอาไว้เลี้ยงเชื้อเนี่ย แล้วเขาก็โรยเม็ดที่เป็นเม็ด ของยาปฏิชีวนะเนี่ยสมมุติว่าเขาจะตรวจ10อย่างใช่ไหมเขาก็จะโรยไป10อย่างเลยแล้วก็รอผลเวลาเชื้อโต ถ้าสมมุติแล้วอ่ะเชื้อพวกนี้มันก็จะโตได้ถ้าไม่มียาปฏิชีวนะถูกไหมครับแล้วในยาปฏิชีวนะ10อันน่ะที่เขาโรยลงไปเนี่ยมันก็ทำให้สมมติว่ารอบยาปฏิชีวนะตัวเนี้ย มันไม่มีเชื้อขึ้นเวรอบๆเลยแสดงว่า ยาปฏิชีวนะตัวนี้สามารถฆ่าเชื้อได้ถูกไหมครับแล้วก็เชื้อเนี่ยไม่โต แล้วในการเพาะเชื้อครั้งหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเซนซิทีฟก็คือว่าอาจจะได้ต่อยาปฏิชีวนะ3ตัวก็ได้หรืออาจจะได้แค่2ตัวหรืออาจจะตัวเดียวก็ได้ ก็คือเป็นความโชคร้ายของ เชื้อตัวนั้นเลยว่า มันอาจครั้งนี้มันอาจจะเซน กับยาปฏิชีวนะตัว A แต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยเป็นเขาตรวจมาแล้วเป็นเชื้อเดียวกันแต่ว่า ได้ไวต่อยาปฏิชีวนะตัว B มันเป็นการที่บอกอะไรไม่ได้เลยตอนแรกเนี่ยคุณหมอเขาจะต้องสุ่มยาฆ่าเชื้อไว้ก่อนถูกไหมครับการที่เขาสุ่มยาฆ่าเชื้อไปเพราะว่าเวลาเราไปเอาเชื้อไปเพาะเลี้ยงเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณ3วันถึง7วันขึ้นอยู่กับว่าเชื้อมันแรงแค่ไหนและเพาะยากแค่ไหน เขาก็รอให้เชื้อมันโตก่อนแล้วก็จะดูว่าไอยาปฏิชีวนะที่เขาโยนไป10อย่างเนี่ยถ้ารอบๆยาตัวทั้ง10อย่างเนี่ยมันเรียกว่ามันไม่ได้ผลเนี่ยเชื้อขึ้นหมดเลยแสดงว่า10อย่างเนี้ยไม่ได้ผลแล้วก็ต้องมาเพาะใหม่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่เราเอาเชื้อจากบาดแผลเนี่ยเอาไปตรวจแล้ว แต่ว่าเชื้อที่เราเอามาจากสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันอาจจะพัฒนากลายเป็นเชื้อตัวอื่นที่แรงกว่าเดิมก็ได้เพราะว่ากว่าเราจะเพาะได้มันต้องใช้เวลาประมาณ 3-7 วันถูกต้องไหมครับ เราต้องใช้เวลาตั้ง 3-7 วันเนี่ยกว่าเชื้อมันจะออกเชื้อที่อยู่ในตัวสัตว์อาจจะพัฒนาไปอีก step ก็ได้แต่ว่ามันไม่มีทางเลือกแล้วยังไงเราก็ต้อง เชื่อผลที่เราตรวจ มากกว่านะหมอว่า แล้วเผอิญวันนี้ หมอได้ตรวจอยู่ตัวหนึ่งซึ่งเป็นเชื้อที่ไหลออกมาจากช่องคลอด ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยถ้าทำหมันแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีแต่เจ้าเนี่ยไม่ได้รับการผสมแน่นอนแต่ว่าไม่รู้ติดมาได้ยังไงก็คือมีหนองไหลออกมาจากช่องคลอดอันนี้คือ อันนี้เขาเรียกว่าโรค วาไจไนติสก็คือช่องคลอดอักเสบแล้วก็มีหนอง เพราะว่าเราให้ยาปฏิชีวนะแล้ว3วันก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นแล้วก็ร่างกายโทรมอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยที่เราสวอบเชื้อแล้วเอาเชื้อตัวนี้ไปเพาะเนี่ยเขาจะเอาเชื้อเนี้ยไปตรวจดูในแลบด้วยว่าคือเชื้ออะไร เขาจะยืนยันกลับมาเป็นใบเลยว่าเชื้อนี้มันเชื้ออะไรเช่นอันล่าสุดของหมอนะเป็นเชื้อสูโดโมนาดเป็นเชื้อที่ยากมากๆที่ จะใช้ยาฆ่าเชื้อปกติ เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นเชื้อดื้อยาปฏิชีวนะแล้วการที่เชื้อที่ดื้อยาปฏิชีวนะเหล่านี้ เรียกว่ามันจะใช้ยาทั่วๆไปไม่ได้เลยแต่ว่าการที่เขามารักษายังไงเราก็ต้องทดลองใช้ตัวที่เราคิดว่าน่าจะได้ผลเพราะว่าส่วนตัวอื่นๆได้ผลถูกไหมแต่ถ้ามันไม่ได้ผลเนี่ยเราก็ต้องไปเพาะเชื้อแล้วพอเชื้อกลุ่มนี้มาปุ๊บอะมันรักษายากมากเพราะว่า sens กับยาที่รุนแรงมากเช่นสมมติยกตัวอย่างนะ imipenem มันเป็นกลุ่มยาที่ใช้ในคนระดับสูงมากก็คือว่าใช้ในคนที่ดื้อยาแบบมากๆแล้วณตอนนี้ มันสูงกว่านั้นไปแล้วมันเป็น meropenem มันสูงกว่านั้นไปแล้วซึ่งจะบอกว่าการใช้ยาในสัตว์เนี่ยมันจะยากมากขึ้น ดังนั้นแล้วอ่ะ ถ้าเราแต่ว่ามันไม่มีทางเลือกถูกไหมครับเพราะว่าเราเพาะมาแล้วแล้วมันจำเป็นที่จะต้องใช้แปลว่าเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวหมอจะต้องทดลองใช้ในวันรุ่งขึ้น แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะเดี๋ยวเรามาดูผลกันว่า มันจะได้ผลไหมเนาะ เพราะว่าครั้งนี้เขาทดลองมาแล้วเขาได้เซนซิทีฟอยู่3อย่างเดี๋ยวหมอจะเลือกใช้ตัวที่กลุ่มที่เป็นพิษต่อไตน้อยที่สุดก่อนเพราะว่าตัวนี้เป็นสุนัขอายุเยอะแล้วแล้วก็มีโรคไตขึ้นมานิดนึงด้วยใช่ไหมคือจะบอกว่ามันไม่ได้ง่ายเลย แม้ว่าเราจะรู้แล้วว่าเราต้องใช้ยาอะไรเนี่ยแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าพิษของ การใช้ยาปฏิชีวนะตัวนี้มันมีผลรุนแรงกับสัตว์อย่างไรนะครับโหวันนี้มีคนมาฝากคำถามด้วย นะครับไม่ได้รักษาหมูนะครับรักษาหมาแมวนะครับ ใช่ ก็จะบอกว่าสิ่งที่ ถ้าเราแบบเจอหมอหลายๆที่ที่เขาขอเพาะเชื้อเนี่ยเราให้ไปเลยครับ ให้เขาทำเลยดีที่สุดเพราะว่า อย่างน้อยเนี่ย ถ้าไม่ให้แปลว่าเรากำลังหลงทางในการรักษาอยู่ถูกต้องไหมครับแปลว่าเราจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานกว่าจะหายดังนั้นแล้วอ่ะเพาะเชื้อดีสุดอาจจะต้องเสียตังค์เสียเวลาหน่อยครับหมอว่าจำเป็นครับ มีคำถามมานะครับ วันนี้เราจบเรื่องยาปฏิชีวนะในสัตว์เลี้ยงนะครับ นี่ต่อมาเราอยู่ในช่วงถามตอบปัญหาสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ ลองใจจุดๆแมวเป็นหัดท้องเสียไม่กินอาหาร ไปหาหมอมาแล้วไม่ดีขึ้นเลย โอเคครับ จะบอกว่า คือหัดแมวเนี่ย เป็นโรคที่ หมอว่าต้องรักษา ยาวนานนิดนึงครับแล้วก็ ส่วนใหญ่หมอคิดว่าถ้าจะโอเคคือควรแอดมิด เพราะว่าเวลาท้องเสียเนี่ยส่วนใหญ่ที่แมวจะเป็นเนี่ยมันมักจะมีอาการอาเจียนร่วมด้วยแปลว่า ถ้ากลับมาบ้านแล้วป้อนยาเนี่ยส่วนใหญ่ไม่กินอยู่แล้วหมอว่าตัวนี้จำเป็นต้องให้น้ำเกลือแล้วก็แอดมิด ดีที่สุดนะครับ ก็ต้องใจเย็นๆหน่อยครับในการรักษาครับ ทำไมวันนี้หมอรู้สึกว่าได้หัวใจรัวๆครับแต่ว่า มี คนดูน้อยกว่าหัวใจเยอะมากขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราคาปัญหานี้ไว้เผื่อมีคนถามเพิ่มนะครับ ถ้าเป็นเรื่องหัดเรื่องนี้จะบอกว่าในแมวโรคหัดก็น่าสนใจมากครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นจากในแมวที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนมาครับหมายความว่า คือปกติแล้วอะแมวเด็กยังไงก็ต้องฉีดวัคซีนอาจจะต้องฉีดตั้งแต่2เดือน2เดือนครึ่ง3เดือนประมาณนี้ครับควรจะฉีดเพราะว่า เป็นโรคที่สำคัญมาก มันติดจากการท้องเสียอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นไวรัสถูกไหมครับแปลว่ามันมีโอกาสติดเชื้อกันได้ค่อนข้างง่ายมากเลย ถ้าอย่างคุณกองใจจุ๊บๆเนี่ยครับ คือแมวตัวนี้ส่วนใหญ่จะไม่เป็นเลยถ้าเขาทำวัคซีนได้ครบแล้วนะครับ ก็ ถ้ามีอะไรเรามาปรึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ หมอคิดว่าควรจะให้แอดมิด ดีที่สุดแล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะที่ดีๆครับถ้าไม่ได้ผลอาจจะต้องเปลี่ยนยาหรือว่าเจาะเลือดเพิ่มเติมด้วย อ๋อ โดยทั่วไปในการรักษาทั่วไปเนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่าเกิดจากการติดเชื้อ เราย้อนกลับไปเรื่องเมื่อกี้เนี่ยเรื่องการติดเชื้อนะแปลว่าถ้าเกิดจากการติดเชื้อเนี่ยคือผมว่าดีที่สุดอะถ้าเจ้าของมีงบประมาณเนี่ยอยากให้ได้มีการเจาะเลือดด้วยเพราะว่าการที่เราได้เจาะเลือดเนี่ยเป็นการที่เราสามารถดูทั้งระบบเลยว่าไตมีปัญหาไหมตับมีปัญหาไหมเพราะว่าการที่เราได้เลือกใช้ยาปฏิชีวนะเนี่ยบางตัวก็มีพิษต่อตับบางตัวก็มีพิษต่อไตบางตัวก็ผลข้างเคียงก็อาเจียนแปลว่าถ้าเราได้เจาะเลือดเนี่ยเรามีโอกาสเลือกได้ดีกว่า สมมุติอย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยคือบางตัวเนี่ยเป็นโรคผิวหนังที่ค่อนข้างเรื้อรังมาก เวลาเจาะเลือดบางตัวไม่น่าเชื่อเลยเม็ดเลือดขาวก็ขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเราให้ยามาสักระยะแสดงว่าเม็ดเลือดขาวยังขึ้นอยู่เนี่ยแปลว่าเราต้องพิจารณาให้ดีแล้วว่ามีการติดเชื้อบริเวณอื่นไหมหรือยาฆ่าเชื้อกลุ่มนี้ไม่ได้มีผลต่อ ผิวหนังหรือเปล่าประมาณนี้หมอว่าอาจจะต้อง เสียตังค์นิดนึงเนาะ แล้วก็ตรวจทั้งตรวจเลือด แล้วก็เพาะเชื้อ ในกลุ่มที่ไม่กินอาหารเนี่ยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ครับถ้าไม่กินอาหารเนี่ย หมอว่าดีที่สุดเลยอ่ะควรจะให้น้ำเกลือถ้าไม่สามารถพามาแอดมิดได้เนี่ยก็คือพาไป ที่โรงพยาบาลสัตว์หรือไปคลินิก ที่เรารักษาอยู่เนอะให้คุณหมอได้ให้เข้าน้ำเกลือเข้าเส้นเลือดหรือว่าใต้ผิวหนังเนี่ยเพื่อเพิ่มน้ำในร่างกายเขาจะได้ไม่ช็อก ถูกไหมครับคือถ้าไม่กินข้าวเนี่ยแต่ได้น้ำเกลือขึ้นเนี่ยหายเร็วกว่าเยอะแล้วยาปฏิชีวนะเนี่ยที่จำเป็นต้องให้หรือยาอื่นๆเนี่ยก็จะได้ฉีดไปเลยเพราะว่าจะหวังว่าจะมาป้อนเนี่ยหมอว่าไม่ได้ผลหมอว่าเสียตังค์นิดนึงดีกว่าแล้วก็พอเริ่มกินแล้วเงี้ยค่อยเอากลับไปบ้านหรือว่าค่อยเอายาฆ่าเชื้อไปป้อนที่บ้าน หมอว่าน่าจะดีกว่านะครับ มีใครอยากถามอะไรไหมครับ จะบอกว่า วันนี้เป็นวันปิดเทอมวันแรกนะครับแล้วก็ฝนตกหนักมากขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้กลับบ้านแล้วก็ฝนไม่ตกรถไม่ติดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเราเจอกัน พุธหน้าเวลาเดิม 2 ทุ่มนะครับสวัสดีครับ